มาดูกันว่าแต่ละคนเรียนอะไรกันมาบ้าง แล้วกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่มวยจบอะไรมาครับ
จบปริญญาตรีการตลาดมาค่ะ
แล้วนี่พี่ทำอะไรครับเนี่ย
ขัดพื้นอยู่ขัดพื้นอยู่
คุณก้อยจบอะไรมาครับ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปริญญาตรี
แล้วทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ขัดพื้นพ่อแม่ยังไม่เคยใช้กูขนาดนี้เลยนะเนี่ยล้างจานยังไม่เคยล้างเลยล้างจานยังไม่เคยล้างเลย
พี่เกมจบอะไรมาครับ
ปริญญาตรีครับ เอกภาษาญี่ปุ่นครับ
ภาษาญี่ปุ่นนี่ทำอะไรอยู่
ขัดพื้น
พี่ไก่จบอะไรมาครับ
เอกไฟฟ้า
แล้วทำอะไรอยู่ครับ จบอะไรมาครับ
เกือบจะจบปริญญาตรีครับออกแบบสร้างสรรค์
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ถูพื้นครับ
คุณไม้ครับจบอะไรมาครับปวสสถาปัตย์นะครับ แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็เห็นแล้วมาทำอะไรก็เห็นแล้วมาทำอะไร
จบอะไรมาครับ
จบคอมพิวเตอร์กราฟิกมาครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เต้นครับผม
ตอบได้ไหมตอบได้ไหม ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ